สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำสตรอเบอรี่ชีสพาย เมนูง่ายๆไม่ต้องใช้เตาอบ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เริ่มจากบดแครกเกอร์ให้ละเอียด จะทุบหรือใช้เครื่องบดก็ได้นะคะ เมื่อบดเสร็จเทใส่ชามผสม เสร็จแล้วเทเนยละลายใส่ลงไป จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ตักแครกเกอร์ที่คลุกเนยใส่ลงในถาด ใช้ช้อนกรุอัดให้แน่น เสร็จแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัว จากนั้นนำครีมชีสมาตีให้กระจายตัว เสร็จแล้วใส่น้ำตาลลงไป แล้วใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ถ้าชอบเปรี้ยวเติมน้ำมะนาวเพิ่มได้นะคะ เสร็จแล้วเทส่วนผสมใส่ฐานครัชที่เรากุเอาไว้ค่ะ แล้วก็ใช้พายหรือช้อนช่วยเกลี่ยหน้าให้เรียบเสมอกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวเลยนะคะ เมื่อเซ็ตตัวแล้วนำออกมาราดซอสสตรอเบอรี่ได้เลยจ้า แค่นี้ก็จะได้สตรอเบอรี่ชีสพายแล้วค่ะ ทำง่ายสุดๆ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ